โอเค วันนี้เราอยู่ในเกม Dandy World วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะคะทุกคน วันนี้เรามากับคนบ้านะครับ คนบ้าที่เป็น scrap นะทุกคน ไม่ใช่พี่ไม่แท้กูที่อายุสิบเก้าเด้อ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาเป็นคนบ้านะทุกคน เขาอายุสิบสี่เป็นคนบ้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาชีวิตรอดกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะเป็นตัวรอดนะทุกคน ส่วนที่เหลือมันทำงานโง่ๆ อย่าเผลอกดปุ่มเช็ค พลาด วันนี้ก็เป็นวันกรุ๊ปด้วย ก็ ก็เราจะเล่นเป็นตัวกรุ๊ปนะ วันนี้เป็นวันกรุ๊ปด้วย คนบ้าเขาบอกว่า ว้าว โอ๊ยกระตุก คนบ้าบอกว่าว้าว เราจอบภาษาที่จริงมันเป็นคนไทยนะ แต่ว่ามันชอบพิมพ์อังกฤษมากกว่า โอ้มึงไอ้คนบ้า เอามันทวิตเต็ดตั้งหลายมาด้วย คนบ้า โอ้ my god คนบ้า กูดึงลงมา สวัสดีจ้าทิชา แหมมึงตบคนบ้ากูเลยเนาะ <laughs> ทุกคนนี่คือคนบ้านะ ให้คนที่อยู่หลังกูนะ อย่าให้ปล่อยกูอยู่โดดเดี่ยว ใช่ครับทุกคนผมต้องต้องต้องการ stealth เร็วเว้ย ต้องการความเร็วของ stealth เว้ย เอ้ยช็อกโกแลตก็ได้อยู่ โอ้โห ทรงดีขึ้น <laughs> ทำไมช่วงนี้กูเริ่มทรงดีขึ้นวะแต่ก่อนกูโคตรทรงร้ายเลยใครกู อ้าวทิชาคนเดิมนี่เองเฮ้ยบอ กูต้องการ stealth โอ้บักเทนด้วย โอ้ยลำบากกูเกิน คอสโมมึงเป็นสายแอบมึงก็อยู่นั่นแหละ <laughs> มึงเป็นสายแอบอ่ะ โอ้ ค่าแอบก็บ้าละ คนบ้าคือแบบ อือหือ แบบไม่พอใจมากแบบ ไม่พอใจน้องคอสโมก็กำลังโดนแทบเป็นแทบตาย ส่วนกูนี่โอ้ อืม จะมาช่วยน้องคอสโมกันนะครับทุกคน หรือว่าช่วยคนบ้าดี ถึงแม้กูเป็นคนวิ่งแล้วกูก็เป็นหัวคนฟาร์มด้วย <laughs> ที่จริงคอสโมมันเป็นสายแอบมันเป็นสายฟาร์มมากกว่า เพราะผมเคยเล่นคอสโมมาก่อนแล้วก็เออ แล้วก็เคยเล่นกรุ๊ปมาก่อนด้วย สแควปก็เคย แค่ไม่มีกรุ๊ปแล้วมันจะเล่นได้ไงล่ะเออกรุ๊ปอะไร อียานี่ <laughs> เขาบอกว่า เอาไว้ไอ้เหี้ยนี่ เอาบอกได้ไหนชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทวิตเต็ดบอกได้ไหน เฮ้ยเฮ้ยยูเฮ้ยยูวัตบอแล้วว่าละแวงทั้ง โอ้ my god what is this พีท ทำไมออนหนึ่งก็คือหัวใจออนหนึ่งนะ โอ้โห คนบ้ายิ่งอันตรายอ่ะ ฉัน คนบ้าเขาบอกว่าขอก็คือมันก็แบบช่วยขอความช่วยเหลือ โอ้ โอ้ กูพิมพ์คำว่าโอ้โอ้อย่างเดียวเลย <laughs> โอ้ยคนบ้า มึงพูดภาษาไทยบ้างเถอะกูตกอังกฤษหมดแล้วเนี่ย แกดูเขา โอ้โห คนบ้าเขาอายุสิบสี่เขาฟังภาษาอังกฤษออก ส่วนกูนี่โอ้ฟังแทบไม่ออกเลยอะ ซึ่งเขาหาเนี่ย โอ้ยอ่านไม่ออกด้วย อ้าว โอ้โห เป็นพี่เป็นน้องเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยกูบ้าก่อน อืมมากูอยู่ในลิฟต์ <laughs> เออแล้วก็ลอกของเดิม Hey what's up bro สวัสดีค่ะพี่ <laughs> เออไม่ใช่ กูเป็นผู้ชาย ไม่เป็นเสือพูดคำว่าสวัสดีค่ะ โอ้ยกูเป็นเสือพูดอีก สวัสดีค่ะพี่ แดกกูไม่ได้หรอก <laughs> เดี๋ยวผมจะเป็นตัวรอดสครับให้นะครับทุกคนสครับนี่ ต้องระวังเกะกะหางมันมาก มากๆเลย แดกกูไม่ได้หรอก มึงแดกกูไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> รอสครับไปกูก่อนกูวิ่ง กูไปใส่แอบเด้อ เอ้ยไม่ใช่ใส่แอบดิใส่วิ่ง โอ้ย แดกกูไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> แดกกูไม่ได้เหมือนเดิม อืม มาสิ มาสิ มาสิยะ โดนไล่ติดติดก็เหมือนชีวิตติดหน่วง เฮ้ย เฮ้ยยู what's up bro <laughs> เราอย่าเพิ่งใช้ smoke bomb นะทุกคนก็คืออันที่สองนะ เฮ้ย แดกก็ไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> ตอนแรกมันมันขาดสายตาผมแล้วมันก็กลับมาเป็นสายตาผมเหมือนเดิม สครับก็เหมือนพี่ของกู กูก็เหมือนพี่ของสครับ ใครไปปล่อยกิเทนวะหกเอ้ยลืมไปว่ากิเทนมันคุมอารมณ์มันไม่อยู่ มีจิตสาธารณะมาก ถือว่าช่วยน้อง <laughs> แล้วน้องที่เราเราจะมามีจิตสาธารณะช่วยน้องนะครับทุกคน นักวิ่งนักวิ่ง เอา <laughs> แล้วมึงจะไปอยู่นอกลิฟต์ทำไมไอ้คนบ้า มันก็โง่เกิน โอ้ยทุกคนคนบ้ามันเป็นโง่อยู่นอกลิฟต์ไอ้เหี้ยกูโคตรรั่วเลยคน คนบ้าไปอยู่ในคนบ้าโง่ไปอยู่นอกลิฟต์ พูดรั่ว รั่วมากกูบอกว่าอยู่ในลิฟต์นี่ไปอยู่นอกลิฟต์ไปตุย <laughs> เขาบอกว่าหนึ่งเฮล อ่ากินเทนรอบที่สองแล้วเหรอโอ้ยไปเฝ้าดิ โอ้มีหน้ามาสั่งน้องไปเฝ้าอีก ขยัน เชื่อทุกคนเชื่อไหมว่าคนบ้าน่ะมันเป็นคนที่แบบวันๆอยู่ในลิฟต์อ่ะบอกตรงๆให้ ผมรู้มันเคย มาก่อน What's up bro ฮะเอ้ยเราจะมาพูดภาษาอังกฤษสวัสดีไบนี่กันนะครับทุกคน Hi ไบนี่โอ้คุณโอเคไหม <laughs> โอ้ยคนรั่วเลย อืม สวัสดีทวิตเต็ดไบนี่แหมไม่ได้เจอมันกันมาสิบแปดปีเลยนะ สิบแปดปีกูก็อยู่ในอายุเท่าไหร่วะ ยี่สิบแปดปีดิ วันนี้ไบนี่เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงแสงไฟสีสีแดงอ่ะอ๋อ โดนน้ำหมึกอะไรมาน่ะ เชื้อน้ำหมึกเหรออ๋อ <laughs> น้อง โอ้ย ตักโอ้โหเลือดเลยหนึ่งเลือดตะกี้เอง สวัสดีไบนี่แหมมาทำอะไรหรอไปสิคนบ้าไปตุยหรือไงไปเฝ้าอีกเทนนู่นเฮ้ยไม่ได้ดิเพราะตอนปั่นเสร็จนี้ไอ้นั่นมันต้องโดนตบตีก่อนดิเออใช่ใช่ มันต้องเฝ้ากิเทนหรอก มันต้องเฝ้าขอให้ตายไปนั่นแหละ เขาบอกว่าโอเคโอเค นี่มันใหม่จริงไหมเนี่ย นั่นไง เออ เออทำให้ stealth หมดก่อน เออใช้ stealth ดิ เออ stamina เออไม่ใช่ stealth stamina มันคือ stamina เว้ย ให้คนบ้าวิ่งหนีไปเลย G T P โอ้ย กูโดนตีตอนไหนวะกูโดนตีตอนไหนกูโดนตีตอนไหนกูโดนตีตอนไหน จบบริบูรณ์มึงไม่ต้องมาแดกกูเหมือนเดิม ตั้งแต่คนบ้าไปไหน อย่าบอกนะโดนตบตี โอเคกูดูแบบตรงแล้วน่าจะตุย คุณแดดเดี๋ยวขอพูดกับแดดดี้ก่อนคุณแดดดี้ครับทำไมคุณขายเกลือจังคุณอยากกินเกลือเหรอ คุณแดนดี้ครับคุณอยากกินเกลือเหรอถึงได้ข่าวว่าคุณขายเกลือมากแบบเกลือมากสุดๆเลยอ่ะ เราดูเลือดแต่ละคนอีกคนนึงเต็มอีกคนนึงเหลือหนึ่งสามคนโอ้โหเฮียกูนึกว่าโปซะอีก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปิดแล้วเนี่ย แม่มัว อืม โอ้ my god what is this ไปหาทิชาก่อนเด้อ สวัสดีทิชาก่อน สวัสดีทิชา วันนี้เป็นไงบ้างอ่ะ <laughs> บีน่ามาสวัสดีเขาอีก สวัสดีทิชาเป็นไงบ้าง อ๋อ อาการดีเปล่าอ่ะ อืมอืมอืมอาการดีเนาะ อาการดีมากเลยเหรอ โอ้ ว้าว ดีจัง <laughs> ดีจัง มีหน้ามาถามเขาอีก ดูตัวเองก่อนว่าดีไหม สามสอง แหม อาการไม่ดีเลยเหรอหืม แหมทิชาเป็นไงบ้างอ่ะ <laughs> มีน้ามาสวัสดีเขาอีก โอ้ย ดูตัวเองค่ะ โอ้ย คนรั่ว อ่ะ สวัสดีคิมโป วันนี้เป็นไงบ้าง ได้ข่าวว่า อืม ได้ข่าวว่าไป ไป ไปล้อกูพี่โดนดึงมาหรือเปล่า จะไปทำเกียนวะเนี่ย อืม อืม หรือว่าออนไลน์ เหมือนตัวเองไลฟ์สดอะเออ ไลฟ์สดเหมือนมากอะ อืม อืม เลือดแต่ละคนคือสุขภาพดีมาก แบบสุขภาพดีมากอะ เออ ต้องให้หมอรักษายา ทุกคนครับ เชอรี่มันเป็นหอยนะ <laughs> เอาไปเพิ่ม เฮ้ย สวิตเต็ดเริ่มวิ่งเร็วละ นี่แบบนี้ไง ดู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 ขนาดวิ่งยังไม่ทันเลย คอสโม สามารถช่วยฉัน โอ้โห อ่า ถือว่าให้เทปน้องนะ เองว่าช่วยหน่อย โอ้ย ตัวเองก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ ตัวเองแบบขนมอบเนยที่แบบ <laughs> ขนมอบเนยเหลือสตรอเบอรี่ I take bread แสดงว่าเขาต้องการอันนี้ คุณแดนดี้คะ คุณขายเกลือจัง โอ้ สเตล ใครจะเอาก็เอา มันเพิ่มแค่สิบวิเอง น้องเขามันน่ารักจะตาย น้องใครว่ามันโคตรน่ารักเลย <laughs> น่ารักกว่าใครปะ ไม่ว่าต้องการอะไร ว้าย เก๊เก๊เออ แต่ก็ดีนะว่ามันมาขโมยช็อกโกแลตเรา ดีนะไม่ใช่สโมกบอมเรา <laughs> ดี ว้าย ไม่ของกู อุ๊ย อย่า อย่า อย่าให้มันโดน จบสิ้น เอา